สวัสดีครับ สวัสดีครับ มังกรโคโมโด สายพันธุ์มังกรโคโมโด ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองท่านผู้ชมนี่ สายพันธุ์มังกรโคโมโดนี่ อุ้ย จะเข้าถ้ำแล้ว จะเข้าถ้ำแล้ว โอ้ ฮูเพิ่นอยู่หม่องนี้ ว่าไง ว่าไง สองตัว สองตัว เห็นบ่ ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเมีย อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเด้อ สวนลุมพินี ท่านผู้ชม สวนลุมพินี ตัวเงินตัวทองอยู่สวนลุมพินี สายพันธุ์มังกรโคโมโดเนี่ย ว่าครับ ตรงนี้น่าจะเย็นมากๆ เลยนะ มันมาอยู่เนี่ย ต้นไทรเนาะ อยู่ในต้นไทร สองตัวเลย ตัวนั้นทำเอเป้อยู่ ว่าไงครับ ว่าไง โอ้โห เดี๋ยว จะพาไปดูตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นแม่ไข่ มันน่าจะเป็นตัวแม่ไข่นะเนี่ย มองมาเล่นจนเกลี้ยงหมดเลย ให้ดูใกล้ๆ เลยเนาะ โอ้โห สีทองเนาะ ลายสีทองจะหลายมาก จะเยอะมากเลย ดู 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 ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ตัวนั้นเป็นตัวผู้เนาะ คู่ใผคู่มันเด้อ สุดยอดมากๆ